ป๊าด ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ เบิ่งขาเพิ่นได้บ่ โอ้ ได้ ได้ ได้พี่น้อง ได้ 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 เบิ่งฮอยกวางน้อย ฮอยกวางน้อย ฮอยกระรอกมากิน ได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง งามงาม โอเค
Pappa! Var är du? Jag går till nästa skog!
โอเค Ser jag någon? สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ เอมิลี่ สวัสดีค่ะได้ลูก
สวัสดีค่ะ
ไปเก็บเห็ดกัน
ไปเก็บเห็ด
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 กันค่ะ
กันค่ะ
Ja. Ja. Här den, där fram, där backa den, där backa där. เบิ่งเห็ดดำขาเหลืองจ้ะพี่น้อง เหลืองๆก็เห็ดคันตะแลนแท้แม่นบ่ ใบไม้คันตะแลนแม่ลี่ ไหน ป๊าด ดอกนี้เป็นจังไดพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ ดอกงามแท้จ้ะ ขาเพิ่นสิได้บ่ บัง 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 ป๊าด ขาเนี่ย เมียดคือเป็นจังซี่เนาะ ป๊าด พี่น้อง เอาเมือกเพิ่นออกได้อยู่จ้ะพี่น้อง เอาเมือกออก พี่น้อง ไม่ได้สิเอาเมือกออก บ่เอาเมือกออกบ่ฮอดบ้านพี่น้อง เอ้ย บักใหญ่เถอะเลย กำมือหนึ่ง ป๊าด พี่น้อง มาเสียดายแท้พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เฒ่าเบิด โอ้ย ขาวอากลากเลยพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันอีกแล้วจ้ะ ได้ดอกนี้อีกแล้ว สิบ่ได้เอาเมือกออกอีกแต่ ขาเพิ่นได้บ่ ได้อยู่ดอกพี่น้อง ไปเอาเมือกออก เจออีกแล้วจ้าทุกคน ของแซ่บอีกแล้วจ้า ดอกมันทันได้ใหญ่เนาะ เอาคือเก่าจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่ยำอันนี้ น้องไม่ได้มัก ไปยำใส่หมูยอ ใส่วุ้นเส้น กรุบๆเลยพี่น้อง นี่ งามขนาด โอ้โห ทุกคน ว่าเป็นตาสิบ่พ้อจ้าพี่น้อง พี่นะ ดอกมันยังอ่อนๆเลย แตกพุยุขึ้นอีกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะอีกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดอุปุเลยพี่น้องดอกนี้ ปาด เออ ปาดติโตพี่น้อง งามๆจ้ะ สามดอก สามดอกงามๆเลยจ้ะจุนี่ ตัดขา ตัดขาพี่น้อง ขาเนี่ย หมอกเพิ่นลงแฮงเลยพี่น้อง หมอกลงแฮงแล้วมันเนียน เห็ดมันเลยแต่สิเน่าเร็ว พุ้นน่ะ เบิ่งขาเพิ่นดู ต้องตัด ตัดออกเลิกอีหลีนะพี่น้อง ตัดออกบ่เลิก คันเอาหนอน คันบ่ถึงหม่องหนอนมัน หนอนเจาะนะพี่น้อง ฮอดบ้านมันสิเจาะหลายกว่าเก่า เฮาต้องตัดออก นี่ น้องเอมิลี่ตัดออกบักคัก พี่น้อง แดดส่องตาบ่ 3 โมงเช้าจ้ะพี่น้อง แดดมันก็สิแจ้งแจ่มๆแหน่จักหน่อย เก็บมา ถุงมือก็บ่ใส่ ลูกสาวฉัน <laughs> ว้าว อ๋อ เก็บมาลูก เก็บมา เก็บมาเลยค่ะ หนูได้กี่อันแล้วลูก มีอีก มีอีกสนะฮะ แว่นตา เดี๋ยวมาม่าเก็บด้วย มาม่าเก็บด้วยเบิ่ง ใส่ลูก ใส่ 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 ปาด เอาใส่ตะกร้าลูกอะ
Titta, mamma.
Ja, det är jättefin. Plocka. ให้เอิ้นแต่แม่ไปเบิ่ง แม่เลยสิบ่ได้เก็บเห็ด เก็บมา เก็บมา เหยียบ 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 หนูเหยียบได้นั่น เหยียบ นั่น
I don't really care.
Oh, you don't care. I know you don't care nothing.
Oh, I don't care about the mushrooms.
<laughs>
Titta, det finns en större där.
Ja.
Vad är det här för skog?
Skog trattkantarell.
Jag hatar trattkantarell.
หัวสักเลยลูก
Nej, men jag har aldrig smakat. Nej, det här är en kniv!
อ๋อ kniv หนูมา หนูไม่เอามานี่
Kan det vara tyst?
ถุงเท้าเลยสิเปียกเนาะแม่ใหญ่ ขายาวอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เอา จักแบกไม้แบกไหลแล้ว
Wow, champion! I am a champion.
Kan du stoppa?
Kom igen.
Nu? Ja. Wow. สวย Det är jättemycket. Mamma tänker den sidan är bättre. Gå fram, den sidan är bättre. Som solen. Inte få. Det också. มันหยัง
Jag på att flyga på min ansikte. Kan jag stanna nu?
Kan du sätta? หนูเก็บด้วยสิ
Ja.
Wow. Ma!
ป๊าด อีหล่า คือเก่งแท้วะ
Potato.
ว้าว เนี่ย เนี่ยนะ นี่พี่น้อง เกี่ยวเอาเลยพี่น้อง เกี่ยวเอาเลย มีดงอๆแบบนี้จ้ะ เกี่ยวเอา งามๆ งามๆ สวยๆเลย อุ้ย det är Emelie här också.
Jag vet. Vänta. Hej.
งาม สวยมากเลยค่ะ
Är jag klar?
Ja, klar. นี่งามๆเลย เกี่ยวแล้วก็เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว ว้าว สวยๆ Här också, älskling. งามคัก ลุยต่อ Färdig. No.
Tutorial.
Ah! Nå fin en, vad är den? Det ljud äta dem. Den alien äta. De vill äta också. Kanske den fina den. Den funkar inte också. The family ของ Johan. Wow, nu eller?
Mm.
จุ๊บ ว้าว สวยจังเลย Det är jättefina, eller hur?
Ja. Tutorial.
Så. Så.
What?
Så, det är färdigt, jättefina. สวยมากเลยค่ะ พี่น้อง ได้บ่ดอกนี่ แมงกะหลายหลายหน้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ใหม่อยู่ ได้อยู่พี่น้อง มึงดอกนี่กำลังแตกขึ้น <laughs> สามดอกพี่น้อง ป๊าด ดอกนี่แม่นเป็นตาฮักแท้ อุลุอยู่พี่น้อง เอ้ย งามคัก นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะได้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า นี่ เห็ดหายาก เห็ดมันแห้งมันแล้งเนาะปีนี้เนาะ ทุกเทื่อนี่ขึ้นเป็นดงเป็นดงแล้วพี่น้อง ปีนี้หายากคัก ฝนบ่ค่อยดีจ้ะ ออนซอนแม่เห็ดคันตะแลน แม่เห็ดมันปูพี่น้อง <laughs> นี่ก็เห็ดเผิ้งที่ได้มื้อนี้จ้ะ อันนี้คือเห็ด อันนี้เห็ดกะหล่ำเนาะ ได้ดอกเดียวสิเอามาล้างยำ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องเอมิลี่เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า